สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาที่ กาชาดไทยนะครับถนนฮังรีดูนังนะครับเพื่อนๆเพื่อจะ บริจาคเลือดนะครับแล้วก็จะแนะนำนะครับขั้นตอน การบริจาคเลือดนะครับง่ายนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆแค่เดินเข้ามาในตึกเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อนๆ คอยดูแลเรานะครับคอยแนะนำขั้นตอนต่างๆมาก มาถึงที่หน้าประตูเนี่ยจริงๆนะครับแต่ก่อนนะครับจะมีของกินของอร่อยเยอะมากๆข้างหน้านี้นะครับเพื่อนๆแต่เนื่องจากปัจจุบันน่าจะมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับ
ขาหมูหายไปอยู่ไหน
หายหมดเลยนะครับก็กะมาเติมพลังกันก่อนซะหน่อย
ผมตั้งใจมาก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีอะไรเหลือเลยครับเพื่อนๆเงียบเลย ทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ข้าวขาหมู เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในตึกนะครับเพื่อนๆเราก็จะมองเข้าไปเนี่ยเห็นเลยนะครับตึกที่รับบริจาคเนี่ยไม่เหมือนตึกไหนเลยคือเป็นตึกกระจกสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ไม่สูงมากนะครับ สวยสวยเลยนะครับเพื่อนๆแปลกตา ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสวนงูนะครับเสาวภา ก็เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆ และสำหรับเพื่อนๆที่จะบริจาคอวัยวะและร่างกายนะครับก็จะเป็นด้านซ้ายมือนะครับ เดินไปทางด้านซ้ายมือก็จะมีตึกที่รับบริจาค วันนี้เราจะมาบริจาคเลือดกันนะครับเพื่อนๆ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เอารถมานะครับมีที่จอดรถ สะดวกสบายนะครับสามารถขับเข้ามาจอดได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับ สถานที่จอดรถจอดได้เป็นร้อยๆคันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นความหวังของหมู่บ้าน ด้านซ้ายมือของตึกนี้นะครับก็จะเป็นโรงอาหารนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มาเช้านะครับยังไม่ได้ทานอะไรมานะครับสามารถหาทานได้ในโรงอาหารนี้เลย เวลาทานเสร็จแล้วนะครับให้ดื่มน้ำตาม2แก้วนะครับแล้วก็ นั่งให้อาหารมันย่อยก่อนสักครู่นะครับเพื่อนๆแล้วขึ้นไปบริจาคเลือดได้เลยนะครับ ไปครับเพื่อนๆขึ้นตึกกันครับ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับ ก็สภากาชาดไทยนะครับ ศูนย์บริจาคโลหิต เข้าด้านขวานะครับเพื่อนๆ เข้าไปถึงด้านในนะครับ ก็เย็นสบายเลยนะครับ กรอกรายละเอียดนะครับเพื่อนๆ กรอกประวัติ ชื่อ นามสกุล สถานที่ทำงานนะครับ แล้วก็ที่อยู่อาศัย แล้วก็จะมีคำถามนะครับ ให้เราตอบคำถามนะครับ หลักๆก็จะไม่ใช่นะครับ ใช่ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ข้อ ให้เพื่อนๆค่อยๆอ่านนะครับ เหมือนเป็นการ เตรียมความพร้อมร่างกายไปในตัวนะครับ ก่อนที่จะมาวัดความดันนะครับ กรอกเสร็จก็จะมาวัดความดันนะครับ นั่งพักก่อนก็ได้นะครับ เดินมาเหนื่อยๆ ผมนี่ก็วัดไป2รอบนะครับ รอบแรกไม่ผ่าน น่าจะเดินตากแดดมาตั้งแต่หน้าประตู เกินไปนิดนึง เกินไป8นะครับ ความดันด้านล่างนะครับ เกินไป5ผ่านเกณฑ์คือไม่เกิน 90 140 นะครับ วัดความดันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มารับบัตรคิวกันต่อนะครับ วันนี้มาเร็วเกินนะครับ มาถึงก่อน 8 โมง ก็ต้องรับเป็นบัตรคิวอ่อนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะเรียกคิวนะครับ พอดีเขายังไม่เปิดเครื่องตัวจ่ายบัตรคิวนะครับ ก็จะมีพนักงานจ่ายบัตรคิว แต่หลังจาก 8 โมงก็จะกดคิวที่เครื่องปกตินะครับ วันนี้คนก็มาเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยผมต้องรีบเข้าไปเลย เพราะว่าสายนิดนึงนี่คนเยอะมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีธุระอะไรก็สามารถมาได้ทั้งวันนะครับวันเสาร์ก็จะมีทั้งสเต็มเซลล์นะครับเพื่อนๆ สามารถบริจาคสเต็มเซลล์ได้นะครับ ก็ไปช่วยชีวิตสำหรับผู้ป่วยที่เป็นลูคีเมียนะครับ คือเขาต้องการสเต็มเซลล์นะครับ เพื่อในการช่วยสร้างเม็ดเลือดนะครับเพื่อนๆ วันนี้คนก็มากันเยอะเลยนะครับ แต่เช้าเลยมีเป็นร้อยเลยนะครับ ครับ เมื่อถึงเวลา 8 โมงนะครับ ห้องลงทะเบียนก็จะเปิดรับลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในห้องนี้นะครับ นี่ครับ เดินเข้าแถวนะครับ เข้าไปลงทะเบียนกันนะครับเพื่อนๆ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะรอเรียกห้องด้านขวามือนะครับ เพื่อเข้าไปทำการตรวจ เลือดขั้นแรกขั้นพื้นฐานนะครับ ก็จะเจาะที่นิ้วนะครับ ปลายนิ้ว ว่าเลือดเราพร้อมให้บริจาคไหมเลือดเราลอยไหม สมัยก่อนก็ใช้การหยดลงไปในน้ำครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ดูค่าเลือดนะครับ ค่าสูงเกิน ที่จะบริจาคไหมนะครับ ถ้าต่ำไปก็ ไม่สามารถบริจาคได้นะครับ ก็ต้องกลับไปพักร่างกายนะครับ สำหรับวันนี้พร้อมแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนห้องเบอร์ 4 กดบัตรคิวนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะบริจาคแขนซ้ายหรือแขนขวานะครับเพื่อนๆ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ เมื่อถึงคิว เจาะเลือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็บีบเข้าไปครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ เพื่อนๆ เลือดเราก็เต็มถุงแล้วนะครับ ถุงหนึ่งนะครับก็จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ประมาณ 3 คนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ 1 ถุงต่อชีวิตได้ 3 ชีวิตนะครับ บริจาคเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาต่อกันที่ห้องเบอร์ 6 นะครับเพื่อนๆ จะเป็นห้องที่พักผ่อนนะครับ นั่งพักให้ร่างกายเรา ปรับตัวนะครับ แล้วก็แข็งแรงดีขึ้นนะครับ และมารับของกินของอร่อย ของเรานี่เองนะครับ ในถุงนะครับก็จะประกอบด้วย นมสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นโอวัลตินนะครับ มีให้เลือกทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับก็ใส่ไว้เป็นแพ็คๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถหยิบเป็นถุงนะครับ และเดินมาสักพักหนึ่งก็จะหยิบ ตัวบัตรนัดนะครับเพื่อนๆ เราจะได้ไม่พลาด วันนัดครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ลืมนะครับ แล้วเราก็กลับบ้านกันได้นะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ มาบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยกันนะครับ เพื่อนๆทุกๆคน ก็ปัจจุบันนะครับก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับ ในคลังก็ไม่เพียงพอนะครับสำหรับช่วยเหลือในแต่ละวันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็มาบริจาคเลือดกันนะครับ
ของที่อยู่ในถุงฮีโร่นะครับ หลักๆก็จะเป็นขนมนะครับ แล้วก็น้ำผลไม้เนี่ย ของยูนิฟนี่มีทุกรอบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไข่ต้ม CP นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นขนมปังแบบ ขนมปัง ขนมพาย สับปะรดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ติดโชคนิดนึง ตั้งขาอยู่ข้างหน้านะครับเพื่อนๆ สบายตัวนะครับ ก็รู้สึกตัวเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ <laughs> ก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆยิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับ มาร่วมกันบริจาคเลือด1ถุงนะครับ ช่วยได้ต้อง4ชีวิตนะครับเพื่อนๆ ทำบุญบริจาคได้ฟรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ทำขึ้นมานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบัตรนัดรอบต่อไปเราจะได้ไม่ลืมนะครับเพื่อนๆแล้วก็พลาสเตอร์ปิดแผลนะครับหนึ่งแผ่น
ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับและสถานที่
สามารถเพิ่มได้นะครับสำหรับพลาสเตอร์
สภากาชาดไทยนะครับที่
ก็พับข้อศอกนะครับแล้วก็ตัวนิ้วนะครับที่เราเจาะเลือดไป
ให้ผมได้ถ่ายทำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนสวัสดีครับ
เก็บนะครับเพื่อนๆ